ปลูกผักหวานป่าหน้าแล้งให้โตไวง่ายนิดเดียวสวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาปลูกผักหวานป่ากันครับด้วยต้นกล้าที่เรานำเมล็ดลำไยเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วนะครับในถุงนี้เราปลูกพร้อมๆกันปลูกหน้าแล้งก็ยากหน่อยครับก่อนที่จะปลูกถ้าไม่เคยมีฝนตกมาเลยเราก็รดน้ำดินให้มันมีความชุ่มชื้นหน่อยครับเทคนิคง่ายๆเพื่อจะได้ขุดง่ายครับผมและจะได้สร้างความชื้นช่วงในปลูกระยะแรกให้เขาได้มีความชื้นโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำทุกคน เราขุดหลุมพอประมาณครับนำคิดว่าต้นกล้าของเราจะลงไปได้ครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็ปาดตูดถุงแบบนี้ครับทุกคน เพื่อจะปลูกแบบง่ายๆครับ ใครๆก็ปลูกได้ นี่ครับปาดแบบนี้นะครับทุกคนเพื่อว่าไม่ให้รากมันสะเทือนเวลาเราถอดถุงตอนที่ว่า เรา นั่นมันขดแบบนี้ก็ช่างมันครับเม็ดเม็ดลำไยเราไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเราไม่ต้องการให้คุณโตเราแค่ต้องการพึ่งพาคุณช่วงระยะแรกเท่านั้น เดี๋ยวเราก็จัดการคุณทิ้งแค่นี้ครับทุกคนเสร็จแล้วปลูกผักหวานป่าหน้าแล้งง่ายนิดเดียว พอเรากบเสร็จนะทุกคนเราก็จะดึงถุงดำที่มันใส่ต้นกล้าออกนะทุกคนแค่นี้ครับ นี่ ดึงดึงแบบนี้มันจะดีคือรากรากเพาะรากที่เราเพาะไว้นะครับ ที่เป็นรากอยู่ในถุงมันจะไม่แตกมันจะไม่สะเทือนแบบนี้ ก็ จะทำให้ผักหวานเราไม่ชะงักแล้วก็จะโตไวในหน้าแล้งครับทุกคนปลูกผักหวานหน้าแล้งให้โตไวง่ายนิดเดียวง่ายไหมครับทุกคน